ไหว้พระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูนครับ เป็นพระธาตุปีระกาครับ คำบูชาพระธาตุหริภุญชัยนะครับ ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวคำว่า สุวัณณเจติยัง หริพุชะยัตถัง วรโมลีธารัง ปุรัตถทิเสฏฐัง สหอังคุลิงติง กัญจายะเนนานีตะปันตะปูรัง สีเสนะไมหัง ปะนะมามิ ธาตุง อะหังวันทามิสัพพทา ข้าพเจ้าขอเอาเศียรเกล้าของข้าพเจ้านอบน้อมพระธาตุอันประเสริฐ เป็นพระเจดีย์ทอง ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองหริภุญชัย คือพระอัฐเบื้องฐานพระโมลีอันประเสริฐ พระอัฐเบื้องพระทรวงอันประเสริฐ กับทั้งพระอัฐพระองคุลี และพระธาตุย่อยเต็มบาทหนึ่ง อันพระกัจจายนะนำมา ข้าพเจ้าขอวันทาในกาลทุกเมื่อแล พระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูนครับ สำหรับพระธาตุประจำวันเกิดปีระกานะครับ